เมื่อชีวิตไม่อนุญาตให้ทุกอย่างเป็นดังใจ แต่ไม่สามารถทำลายความพยายามของคนคนหนึ่งได้ ยังคงความสนุกและแฝงแง่คิดในทุกตอนสำหรับละครบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่น3ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และล่าสุดกับตอนด็อกเตอร์ด้วงที่กำกับการแสดงโดยณรงค์ศิริสารสุนทร เป็นเรื่องราวที่หม่นหมองหดหู่แต่งดงามของชายผู้หนึ่งด็อกเตอร์ด้วง นักวิทยาศาสตร์ขาพิการเดินไม่ได้ ผู้จมอยู่กับความเศร้าในอดีตอยู่บนวีลแชร์และสิ้นหวัง เพราะนึกโทษตัวเองที่เป็นต้นเหตุทำให้ลูกและเมียต้องเสียชีวิต จึงพยายามศึกษาทุกศาสตร์ ทั้งวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถติดต่อกับลูกเมียในโลกหลังความตายได้ โดยมีท่อกระแทกกะ หนุ่มเนิร์ดบอยเป็นผู้ช่วย แต่แล้ววันหนึ่ง เขาเริ่มเห็นความหวังขึ้นมาจากผีถ้วยแก้ว ที่บอกกับเขาว่าจะสามารถเจอลูกเมียได้ที่ไหน และผีถ้วยแก้วได้นำด็อกเตอร์ด้วงไปหาคำตอบที่บ้านโชคดี ระหว่างการเดินทางได้พบเจอแครี่หญิงสาว อดีตโจรแก๊งมินิฮาร์ทที่กลับใจมาขายลอตเตอรี่ด็อกเตอร์ด้วงจึงช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่ของแครี่ แต่เขาไม่รู้เลยว่าความใจดีครั้งนี้จะทำให้แครี่หลงผิดอีกครั้ง